นีนาถให้มีพระพลานามัยแข็งแรงค่ะ วันนี้ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและร่วมถวายพระพรให้ทั้งสองพระองค์ มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนถนอมพิษวิทยาลัย โรงเรียนวังหลังวิทยาคม กลุ่มแรงบันดาลใจจังหวัดสระแก้ว สโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงเรียนโพธาวิวัฒนาเสนีจังหวัดราชบุรี และครอบครัวน้อยรักษา นำมะม่วงพันธุ์ขาวนิยม หรือน้ำดอกไม้มันไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย บริษัท Power Stallion จำกัด สำนักกิจการชาติพันธุ์ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นำคณะเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งสี่เผ่า ได้แก่เย้ากะเหรี่ยง หยะกรุ่นและมอญ ตลอดจนครอบครัวนางสาว ฉัตรชยา กิจทเจริญชัยจังหวัดนนทบุรี นำหมวกไหมพรมที่ร่วมกันถักเองตลอดหนึ่งปี รวม แปดสิบห้า ใบ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สำนักงาน